สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้ก็จะมาพบกับเกม Postal 2วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะ วันศุกร์แล้ว ข่าวเหี้ยอะไร
Glad to see my tax dollars aren't going to waste.
ป่าไหม้ ฮะ ทิ้งไป เปิบเปิบ
I need to take a piss.
โอ้ปืนกูเยอะ กูไม่เอาไอ้เหี้ยไอ้หมาเหี้ยไอ้สัตว์กูไม่เอา ไปตายซะมึงอะ กัดกู ไล่กัดกูไอ้สัตว์ไล่กัดกูเตะเลยสัตว์ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูโหด ดูภารกิจวันนี้กันดีกว่านะฮะว่าเราไปทำอะไรกันบ้างนี่ฮะ โอ้ get เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแต่ละอย่าง Pick up package นะฮะ Uncle Day Birthday นะฮะ โอ้โหเพลงแม่งสุดยอดนะฮะ โอเคฮะ Pick up เราไป Pick up package ก่อนนะฮะ ไปเก็บชุดเกราะก่อน เอาปืนเต็มนะฮะ ปืนเต็มอะฮะปืน โอ้ว้าวชุดเกราะ น้ำมันเยี่ยม เปิด ประตู อย่าร้องอย่า ร้องกูรู้มึงจะร้อง
Yeah, that's what they all say.
กูรู้มึงจะต้องร้องแบบ พอง อุ้ย ทหารนะฮะ มึงยิงกูทำไมไอ้ซาด ยิงกูทำไมไอ้ ซาด
Only my weapon understands me.
กูไปฆ่าพ่อ เยี่ยมมากไอ้เหี้ยก่อนจะมาช่วยกู มาเลยนะ น่ามีไอ้หมาเหี้ยนะฮะ เนี่ยต้องมาบ้านนี้ตลอดนะฮะจัดการไอ้หมาเหี้ยงอช็อตหมาอุ้ยหมาแม่งล็อกไอ้สัตว์ไม่ดูแม่งเขย่าหัวไม่โยกหัวดู ซาดล็อกไอ้เหี้ยหมาล็อกจนตายฮะ อุ้ย
I've really got to take a leak.
เหี้ยมาที่ไหนเนี่ย
Ah, that's the stuff.
กัดมัน กัดมัน เอาไอ้สัสไอ้หน่วยสวัสด มาไงมาไง เหี้ยมาไงกันเนี่ยพวกเหี้ยนี่ สัตว์ มีหันหมาไหมเนี่ยไม่มีอีกกูโอ้ยเจริญ ลูกซอง เราจะไป pick up package ก่อนนะครับ pick up package เอ้าบดี้ถีบ ตูม ตูม ระเบิด stop โลชูเฮียอะไรสัตว์เอาละช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยครับ
Oh man, I gotta take a wicked leak.
ยิงมันยิงมันแบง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  อู้ยิงมันยิงมันอย่ายิงกูอย่ายิงกู เดี๋ยวจะมาดูสงครามย่อมๆนะโอ้แม่งยิงทิ้งหมดเลย แปะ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 โอ้แม่งโหดโอ้โอ้ โอ้โดนกูทำไมกูไม่เกี่ยว ยิงมันแปะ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 โอ้สุดยอด เยี่ยม อ่ะไปแล้วเหรอ ยิงมันยิงมัน สุดยอดมากนาย ขอบคุณ ขอบคุณครับ สุดยอดมากผู้นายนี่เป็นคนที่ มีน้ำใจจริงๆนะฮะ
One side.
ขโมยตังค์มันแล้วกูหนีไอ้สัส ไปไหน เฮ้อขโมยตังค์แล้วหนีทีกูถีบประตูเข้าไป อู้ แม่งกะไว้เผาบ้านตัวเองฮะไอ้เหี้ยน้ำมันเต็มเลยนะฮะ แม่งกะไว้เผาบ้านตัวเองแน่ๆเลย อู้ ไปทางไหนเนี่ย กด F หน้าทางนี้นะ Pick up package โอ้เหี้ยอู้500นัดแต่ปืนพกมี500นัดนะ สุดยอดจริงๆปืนพกเหี้ยอะไรมันมีตั้ง500นัดนะฮะ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นแย่ ตอนนี้เปิดเทอมรู้สึกว่ามันจะเลื่อนไปวันที่15นะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยิ่งเปิดเทอมยิ่งกว่าจะเปิดเทอมนี่ก็ ก็ได้ลงคลิปอีกหลายคลิปเลยนะฮะMeet World ฮะ ไอ้เหี้ยดำดินทำอะไร เอายิงกูเอายิงกูทำไมสัตว์ ไอ้ดำยิงกู ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยดำยิงกู เก็บอาหารก่อนดีกว่านะฮะปึ๊บเยี่ยมมาก โอ้มันบ้านเหมือนตอนที่เราเข้ามาหลังแรกเลยวะ ปึ๊บ ไอ้สัสอุ้ย
Oh, my clavichord.
ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำ แบะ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  แบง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 ไอ้เหี้ยดำก็ตายได้นะฮะ เฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรใส่กู ใครยิงเหี้ยอะไรใส่กู no no no
I really gotta take a leak.
ช่วยกูด้วยเอ้ยเหี้ยโดนยิง ไปเร็วเร็ว
I feel better, but I definitely need more of that.
พ่องยิงทำไม เร็วหนีเร็ว อ้าวไอ้เหี้ยผิดทางไอ้ซาดไปทางนี้นะฮะ พวกมึงกูไปผิดเฮ้ยดีไม่ตายนะฮะ ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยดำเฮ้ยไอ้เหี้ยบังไอ้เหี้ยบัง ไอ้เหี้ยบังไอ้เหี้ยบัง ไอ้เหี้ยบังบางบาง ไอ้เหี้ยบังไอ้เหี้ยบัง ทำไมบ้านเหมือนกันหมดเลย มาบ้านนี้แล้วเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะฮะบ้านแม่ง ไม่มีสมองคิดแล้ว ฮะ
I need to take a piss.
แม่งทำเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยฮะไอ้เหี้ยทุกอย่างในบ้านแม่งเหมือนกันหมด จริงๆดูดิ
Ah, that's the stuff.
เยี่ยมมาก เฮ้ยระเบิดเยี่ยม โอ้ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยว pick up package เอ้ยมันต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่าวะ อ๋อไปทางนู้น ไปอ๋อไปทางนี้นะฮะ หรือเปล่าไปทางนี้ ไม่รู้กูไปก่อนกูขอเก็บของโอ้กระตุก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 อะไรวะ โอ้ นี่คือบ้านใครครับเนี่ย โอ้โหดูทีวีแม่งโอ้โหไอ้สัตว์ เปิดทีเห็นทั้งซอย แต่มันก็พังได้เหมือนกันไอ้เหี้ย ทีวีแม่งจอใหญ่มากนะฮะเหี้ยเปิดทีแม่งเห็นกันทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะ เอานี่ก็พอใช้ได้ฮะแต่มันก็ไม่ใหญ่พอมันก็ไม่ใหญ่พอ
I'm really gonna bust if I don't take a piss immediately.
โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ no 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 ตามกูมาทำไม เฮียทำไมไอ้เฮียพวกเฮียบังมันต้องไล่ยิงกูด้วยนะไม่เข้าใจมากนะฮะ อุ้ยอุ้ย no พวกเฮียบังแม่งโหดอ้าวยิงตัวเองนะฮะโง่นะฮะ ไอ้เฮียบังโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า บังมึงรู้ไหมมึงโง่ฮ่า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  นี่มานี้อ่ะเอาเฮ้ย กูหลงทางหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้นะฮะ ทีปโจกไอ้สัตว์ตีกูเป็น ทุกคนหนีเร็ว ยิงอะไรกันนะ
I need to take a piss.
โอ้บ้านใครโอ้มันบ้านเยอะจังวะตรงนี้ ผมไม่รู้เรื่องนะ ผมไม่รู้เรื่องนะฮะ pick up หมา เราต้องเอาหมาเป็นพวกฮะหมา ไม่มีของให้หมากินเลย ไม่เป็นไรฮะช่างแม่ง ใครยิงไอสัตว์ ไม่เป็นไรครับ
How you doing?
ดุนเฮียอะไรสัตว์ ไอ้ยีดุนดุนเนื้อเตอร์เฮียอะไรพวกมึง โอ้ทหาร
Doing pretty good.
ดุน ดุนเพดิกูด มึงจะยิงเขาเหรอ
What is ABBA?
โอ้โหดูเขาถือปืนเฮีย เดี๋ยวนะ
Idiot.
อีเดียที่อะไรสัตว์กูไม่อยากยิงมึงหรอกนะเฮียเดี๋ยวแม่งมาทางกลมไม่เอาละ <laughs> ทางไหนเนี่ย ตรงนี้แหละ ถีบประตูอ๋อถีบไอสัตว์ประตูไม่เปิดนะฮะ เราต้องไปอีกทางหนึ่งโอ้ทำไมเป็นเฮียอะไรล็อกเกอร์เนี่ย ดูดิ โอ้อีเดียที่อะไรสัตว์ ตรงนี้นะฮะกูวิ่งไปนู่นเลย
Hi there.
Hey!
I've got a note that says there's a package for me.
เอ้ยมาเก็บ
Last name's
เอาแพ็กเกจฮะ
I'll have somebody fetch it.
100 บาท
I really gotta take a leak.
โอเค โอ้ภารกิจช่างง่ายได้อย่างนี้
And done.
แอนจอนง่ายมาก
Hey, you!
เอ้ย อะไรครับ ไปเอาแพ็กเกจมาให้กูหน่อยอีเหี้ย ใช้กูทำไมต้องด่ากูด้วยวะ กูไปหยิบเองก็ได้ เสียงเหี้ยอะไรติ๊ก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  โอ้ทำไมต้องด่ากูด้วยเพราะพีดุด เสียงเหี้ยอะไรวะติ๊ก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  เอ้า เอ้า
That guy over there did it.
นายผู้ก่อการร้ายเหรอ Get up พี่อะไรสัตว์ผู้ก่อการร้ายพอง ผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นอะไรเอามัน ในสัตว์มันใน สัตว์มั
Now I'm gonna fuck with myself.
นเหรอมันบ้าล่ะไอสัตว์โอ้โหแม่ง ยิงกูซะ เฮียมากโอ้โหแม่งสาดกูเต็มที่เลย ต้อง
Oh man, I gotta take a wicked leak.
ถีบประตู มาเดี๋ยวไอสัตว์ มาเลยไม่เคยกลัวโอ้ ดังดัง
That's what that feels like.
ดัง ดังไปหรือเปล่าดังไปหรือเปล่าน้อง อู้น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
Ah, that's the stuff.
There's a stop ยิงกูเหรอไอสัตว์ยิงกูจังเลยเฮีย
Tick.
พ่องกระสุนเยอะพ่อมกระสุนเยอะเหรอพ่อมกระสุนเยอะเหรอ กูงงทางแล้วเอาทางนี้เอาทางนี้เอาโอ้โอ้อี ทางนี้ทางนี้ได้ อู้ระเบิดโอ้ เยี่ยมมากทางนี้ถีบประตูเข้าไป ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์จะไปช่วยมึงจะไปเรียกเพื่อนมาช่วยเหรออู้สุดยอด ว้าวเยี่ยมมาก มาเลยสัตว์กูยิงไส้แตกหมดอ่ะ ว้า อ่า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  มาไงสัตว์มา ไงหนีเหรอมึงหนีเหรอ
I really gotta take a leak.
หนีเหรอ หนีเหรอไอสัตว์หนีเหรอ แม่งมากันยังไงเอ้ากูเริ่มงงกับทางแล้วเนี่ย ออกทางนี้ ทางนี้ มาเก็บ โอ้โห ไอสัตว์หนีไปไหนจะหนีไปไหนทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ ไปทางนี้แน่ๆเลย โอ้โหมาทั้งกลม เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวมึงเจอปืนนี้กู เดี๋ยว ป้างกราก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 ป้างกราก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 นะเดี๋ยวดับนะเดี๋ยวดับ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยังไม่ตายอีกไอสัตว์ คว้างหมดไปแล้วฟูตูม
Slow roasted goodness.
โอ้ อุ้ย อ้าว
Oh, I definitely need to get this looked at.
go to clinic นะฮะอ้าว
Let's see.
เยี่ยวเป็นพิษไอสัตว์
Ah.
โอ้โหคลินิกมึงไกลข้ามโลก ยืนทำเหี้ยอะไรกัน ไว้อะไรเพราะอ้าวลืมบท เขาลืมบทเขาลืมบทเขาลืมบท ลืมบทเหรอไอสัตว์ลืมบทเหรอไอสัตว์แล้วกูจะไปไงเนี่ย
Oops. Now I'm gonna have to find it myself.
ปุ๊บ
Ow. Ah. Oh, yeah.
เลือดลดเยี่ยวแล้วเลือดลดโอ้โหทำไมเยี่ยวเป็นสีเนี่ย โอ้โหเยี่ยวมันเขียวนะฮะ
I feel better already.
มึงจะเหี้ยอะไรกันอีกไอ้สัตว์เยอะเหลือเกิน
Have a nice day.
เอากูให้ตายให้ได้เลยใช่ไหมเอาเฮ้ยหน่วยสวัสด no no หน่วยสวัสด no หน่วยสวัสด หน่วยสวัสดเหรอมึงสวัสดเหรอ ปังพองปังพองไอ้สัตว์
I definitely.
ไอ้ สัตว์
My president is Chuck Heston.
เอ
Here's your leaving,
ออะไรอะไรของมึง อะไรของมึง
dirty apes.
เก็บหัววัวไว้พ่องแดกไอ้สัตว์เก็บหัววัว เก็บหัวเก็บหัววัว เก็บหัววัว โมโลทอฟเฟียเก็บ ไอ้สัตว์ตายยากกันจริงๆติดที่อะไรเงี้ย เฮ้ยตรงนี้ มีเหมือนกูเห็น
Excuse me while I push my entrails back in.
โอ้สุดยอดแต่ไม่มีปืนแต่ไม่มีกระสุน พ่อมึงใช้เถอะ ให้พ่อมึงใช้เถอะ ฮ่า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  เยี่ยมมาก อีป้าอ้วนไอ้สัตว์